สวัสดีค่ะ Beaver CarcamStore ค่ะ รีวิววันนี้นะคะ เราอยู่กับนี่เลยค่ะ GNET G-ON2 ค่ะ กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังเกรดพรีเมียมจากเกาหลี ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของเจ้าตัว GNET G-ON ที่คุ้นเคยกันนั่นเองค่ะ เพราะเจ้าตัว GNET G-ON รุ่นแรกที่เปิดตัวมานะคะ ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงกันเลยทีเดียว จากเดิมที่ประสิทธิภาพดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะเจ้าตัว GNET G-ON2 นี้ก็ได้มีการอัปเกรดในเรื่องของความคมชัดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวการอัปเกรดครั้งนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวบิวเวอร์พาไปชมกันเลยค่ะ สำหรับรูปลักษณ์ของ GNET G-ON2 นี้นะคะ ตัวดีไซน์กล้องก็จะมีรูปทรงสวยงามนะคะ ดูทันสมัยแล้วก็วัสดุงานประกอบเนี่ยดูแข็งแรงทนทานค่ะ เมื่อเทียบกับตัว GNET G-ON รุ่นแรกนะคะ สังเกตว่าดีไซน์โดยรวมเนี่ยมีความใกล้เคียงกัน แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเลนส์นะคะ ที่มีการปรับเปลี่ยนโทนสีให้ดูเข้มขึ้น และช่องระบายอากาศที่ดีมากขึ้นค่ะทำให้ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยค่ะ สำหรับ GNET G-ON2 นะคะ มาพร้อมกับความคมชัดที่มากขึ้นเป็นระดับ Quad HD 2560x1440p ซึ่งคมชัดมากกว่าระบบภาพทั่วๆไปถึง 2 เท่ากันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะยังอัปเกรดในเรื่องของเซ็นเซอร์รับภาพอย่างดีระดับ Sony Starvis รุ่นใหม่ล่าสุดณตอนนี้ด้วยค่ะ ที่ช่วยทำให้รายละเอียดภาพดีขึ้น และระบบภาพกลางคืนในที่มืดมีความสว่างมากขึ้นกว่าเดิมถึง 2 เท่าตัวเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีภาพแบบ HDR ที่ช่วยปรับสมดุลแสงไม่ให้สว่างเกินไปหรือมืดจนเกินไปนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ระบบนี้เมื่อทำงานร่วมกันแล้วนะคะ จะได้ภาพวิดีโอที่คมชัด รายละเอียดภาพที่ดี สมดุลแสงที่ balance และนี่คือไฟล์ภาพตัวอย่างของกล้อง GNET G-ON2 ค่ะ ดูจากตัวอย่างภาพที่ได้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ GNET G-ON2 ยังมาพร้อมกับระบบบันทึกขณะจอดแบบ Time Lapse ค่ะ ที่ช่วยประหยัดพื้นที่การบันทึกไฟล์มากถึง 15 เท่ากันเลยค่ะ โดยการทำงานของระบบนี้นะคะ ตัวกล้องจะบันทึกไฟล์วิดีโอแบบกรอเร็ว และทันทีที่มีการเคลื่อนไหว หรือมีแรงกระแทกเกิดขึ้น ตัวกล้องจะเปลี่ยนโหมดบันทึกเป็นรูปแบบวิดีโอปกติโดยอัตโนมัติเลยค่ะ และการบันทึกไฟล์ภาพคมชัดสูงแบบนี้นะคะ ตัวกล้องก็ยังมีเทคโนโลยี H265 ที่ช่วยย่อขนาดไฟล์ให้เล็กลง 2 เท่า แต่ยังคงรายละเอียดภาพไว้เหมือนเดิมค่ะ G-ON 2 นะคะยังมาพร้อมกับระบบคลาวด์ออนไลน์รูปแบบใหม่ ที่ใช้ชื่อว่า With Cloud มีการอัปเกรดฟังก์ชันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการดูตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ การดูภาพกล้องหน้าและหลังจากทั่วทุกมุมโลก การเรียกดูไฟล์ย้อนหลังออนไลน์ และหากมีแรงกระแทกเกิดขึ้นในระหว่างที่คุณไม่อยู่ ไฟล์เหตุการณ์นั้นจะถูกอัปโหลดขึ้นระบบคลาวด์โดยอัตโนมัติทันทีค่ะ ฟังก์ชันที่กล่าวมานี้ต้องขอบอกว่าณตอนนี้สามารถใช้งานได้ฟรีอีกด้วยค่ะ GNET G-ON 2 ยังคงยกระดับมาตรฐานการทนความร้อนสูงมากขึ้นจากเดิม 80 องศา เป็น 85 องศาเลยค่ะ สามารถทนต่อความร้อนได้เป็นอย่างดีใช้งานได้ยาวนานสำหรับการจอดตากแดดใช้งานในบ้านเราก็หมดห่วงกันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นรีวิวการอัปเกรดของเจ้าตัว GNET G-ON 2 คร่าวๆนะคะ นอกจากนี้ต้องบอกว่ายังมีอีกหลากหลายส่วนย่อยนะคะ ที่พัฒนาขึ้นให้ดีขึ้นอีกค่ะ อย่างไรท่านผู้ชมสามารถเข้าชมสินค้าจริงพร้อมติดตั้งที่ CarcamStore ได้แล้ววันนี้ โดยสามารถค้นหา Google Maps CarcamStore แล้วปักหมุดตามมาได้เลยค่ะ หากมีคำถามใดๆนะคะ สามารถสอบถามผ่าน